สวัสดีค่ะ ทุกคน วันนี้เข้าป่านะคะ เข้าป่าเก็บเห็ดค่ะ นี่ได้เห็ดมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเอาไปล้าง เราตัดโคนมันออกนะคะ นี่นะคะ เห็ดเป่าฮื้อบานแล้วค่ะ กอใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคะ เรามาสองคนกับพี่เบน เบนจานะคะ ที่ป่า ป่าเห็ดค่ะ ดู บานเสร็จแล้วไม่ได้มาเก็บตอนที่มันนะคะ เยอะมากเลย นะคะ อันนี้ก็บานแล้วเนี่ย เก็บสนุกสนานนะคะ เก็บเห็ดเป่าฮื้อ เรา จะแล้วจะไปล้างแล้วนะคะ แล้วจะไปลวก ไปต้มกินนะคะ เห็ดเป่าฮื้อนะคะ เดี๋ยวตามไปดูนะคะว่าเรา เก็บมาได้ยังไงนะคะ เชิญชมเลยนะคะ ช่วย กดไลค์กดให้แชร์ให้อัมพรด้วยนะคะ กอใหญ่มากเลยค่ะ นี่นะคะ เก็บเห็ดมาแล้ว ล้างแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะทำพิธีต้มน้ำแล้วก็ลวก เห็ดสวยงามมากเลยนะคะ เห็ดเป่าฮื้อก็เรียกเห็ดเป่าฮื้อนะคะ เห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้า นี่เห็ดผึ้งค่ะ เห็ดผึ้ง ขาใหญ่ บกลกเลยขาใหญ่มากเลยค่ะ เท่าตัวเลยเนี่ย เห็ดผึ้งนะคะ เห็ดผึ้งค่ะ สวยงามค่ะ